ครับมื้อนี้หนุ่มวุฒิได้อาหารหลักครับมื้อนี้วัตถุดิบเฮาวัตถุดิบเฮาเป็นบักถั่วนะครับบักถั่วใส่เห็ดซุปครับซุปซุปมื้อนี้ซุปซุปครับ บักพริกเฮากะ นี่บักพริกเฮาไปขั่วมาแล้วนะครับหรือไปย่างมาแล้วนี่นะครับพี่น้องไปย่างมาแล้วเอาตำตำครับพี่น้องตำตำใส่กัน หอมเนี่ยเฮาพวกหอมเฮาจะกี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เดี๋ยวหั่นกัน ซุปซุปบักถั่วนี่ บักถั่วไอ้ฝักยาวเฮานี่ล่ะบักถั่วธรรมดาเฮานี่ล่ะครับ บ่ได้กินแต่โดนแล้วนะครับคิดอยากก็เลยมา มาชวนพี่ชวนน้องกินลองเบิ่งนะครับอาหารง่ายๆนะครับ ใส่เห็ดพร้อมเลยพี่น้อง ใส่เห็ดพร้อม เห็ดนี่เราก็ต้มแล้ว นะครับ เห็ดนี่เราต้มไว้ต้มไว้แล้วต้มใส่กันแล้วก็บักกับบักถั่ว ตำใส่กัน ต้มไปเปื่อยเลยเด้อพี่น้องบักถั่ว ต้มไปเปื่อย เครื่องเฮาก็มีใส่ข้าวคั่วนำเด้อพี่น้องเด้อสูตรนมบุตรนี่ใส่ข้าวคั่วนำนะครับบ่ได้กาหัวมันล่ะใส่มันโลด อ่ะน้ำปลาเฮาก็ใส่คือกันนะครับ อยากใส่น้ำปลาก็ได้ อยากใส่ปลาร้าก็ได้นะครับแต่ว่าปลาร้าหนุ่มวุฒิเอาต้มต้มใส่กันแล้ว ก็อันนี้ผงนัวนะครับ บ่มีบ่มีว่าใส่เท่าใดเท่าใดนะครับก็ เทใส่โลดนะครับมักจั่งใดใส่เอาโลด หอมใส่น้ำพี่น้องหอมใส่น้ำ หอมหั่นแบบยาวๆจังซี่พี่น้อง สูตรหนุ่ม วุฒิ บ่มีว่าหั่นสั้นๆนะครับ เห็ดเสร็จเห็ดตอนเห็ดชิ้นใหญ่ๆต้นหอมเนี่ย นะครับ โอ้คือสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้กินแต่โดนเลยไอ้ซุป ซุปบักถั่วนี่ อ่ะเดี๋ยวยังไปพ้อกันนะครับเดี๋ยวสิไป แล้วล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวยังไปพ้อกันครับพี่น้อง